อัปเดตล่าสุดวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ค่ำวันนี้ พายุเริ่มทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อน ศูนย์กลางของพายุมีความเร็วประมาณ 81 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุมัดโมจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้วันที่ 3-4 ตุลาคม ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นบริเวณใดบ้าง และร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทย ติดตามรายละเอียดได้คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตเส้นทางของพายุโซนร้อนมัดโมศูนย์กลางของพายุในวันนี้ประมาณ 13 นาฬิกาที่ผ่านมามีความเร็วใกล้ศูนย์กลางประมาณ 81 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวอยู่ที่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าในวันพรุ่งนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นศูนย์กลางของพายุมีความเร็วประมาณ 108 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงเย็นจนถึงค่ำของวันที่ 3 ตุลาคมและทวีกำลังแรงต่อเนื่องมีความเร็วของลมใกล้ศูนย์กลางในวันที่ 3-4 ตุลาคม 108 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นพายุโซนร้อนพายุนี้จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและคาดว่าจะทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งในวันที่ 5 ตุลาคมศูนย์กลางของพายุจะมีความเร็วประมาณ 126 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุมัดโมมีเส้นทางผ่านบริเวณเกาะไหหลำและเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศจีนรอยต่อระหว่างเวียดนามและจีนเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากตอนบนของประเทศจีนได้มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงประเทศเวียดนาม สปป.ลาวอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาวส่วนประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากพายุมัดโมทำให้ร่องมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดแรงในวันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นไปฝนอาจตกหนักที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเนื่องจากร่องมรสุมปกคลุมบริเวณดังกล่าวส่วนภาคใต้ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมฝนจะตกหนักในวันที่ 3 ไปจนถึงวันที่ 4 ตุลาคม ลักษณะอากาศของประเทศไทยในระยะนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งซึ่งพายุโซนร้อนแมตโมนี้จะปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ระหว่าง 3-4 ตุลาคมช่วง 5-6 ตุลาคมเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนพายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศไทยผลทางอ้อมคือร่องมรสุมจะกลับมามีกำลังแรงอีกครั้งค่ะ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60%ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตาก อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพียง30%ของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนตกที่จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางของลมโดยหลักจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ในระยะนี้ก่อนกลางเดือนตุลาคม หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 16 ตุลาคม เริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม พายุมัตโมหรือแมตโมตั้งชื่อโดยประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันนี้วันที่ 2 ตุลาคมยังอยู่ด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ชายฝั่งของประเทศฟิลิปปินส์และมีกำลังแรงอยู่บริเวณหัวเกาะลูซอน คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอนประมาณวันที่ 3-4 ตุลาคม ลงสู่ทะเลจีนใต้และทวีกำลังแรงขึ้น อาจพัฒนาเป็นถึงพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่ง ปริมาณฝนในประเทศไทยจากร่องมรสุมจะกลับมาพัดแรงอีกครั้ง ช่วงตั้งแต่วันที่ 6 ไปจนถึง 8 ตุลาคม มีโอกาสเกิดฝน60%ไปจนถึง 70% ของพื้นที่ เกือบทุกภาคทั่วไทย อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้มีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมีลมตะวันออกพัดเข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมด้วยค่ะบริเวณภาคเหนือช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้จะมีฝนตกหนักที่อำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อยแม่เสรียงและสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ด้านหน้าเทือกเขาและอำเภอปายจังหวัดเชียงใหม่มีฝนตั้งแต่อำเภอแม่แตงเสมิงแม่วางอำเภอเมืองเชียงใหม่หางดงอำเภอแม่แจ่มดอยหลวงอำเภอฮอดจอมทองอำเภออมก๋อยและตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่ดอยเต่าและอมก๋อยฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงจังหวัดเชียงรายมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดพะเยามีฝนเล็กน้อยที่บริเวณอำเภอเมืองพะเยาดอกคำใต้อำเภอปงและเชียงม่วนเป็นฝนบางเบาตกบางพื้นที่เป็นพื้นที่แคบๆส่วนจังหวัดน่านมีฝนที่อำเภอทุ่งช้างสองแควฝนตกเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ฝนเกิดขึ้นเป็นบางพื้นที่เท่านั้นในจังหวัดลำปางมีฝนที่อำเภองาวอำเภอแม่เมาะอำเภอแม่ทะแพร่จะมีฝนที่อำเภอสอง ภาคเหนือตอนล่างพบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยในจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองอำเภอไทรงามทรายทองวัฒนาอำเภอคลองลานอำเภอปางศิลาทองจังหวัดพิษณุโลกมีฝนตกหนักบางแห่งที่อำเภอเมืองพิษณุโลกวังทองบางระกำบางกระทุ่มจังหวัดพิจิตรมีเมฆปกคลุมได้เพียงเล็กน้อยที่อำเภอเมืองพิจิตรและตะพานหินพิษณุโลกอาจมีฝนฟ้าคะนองเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภอวังทองเนินมะปรางบางกระทุ่มและอำเภอบางระกำส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ท้องฟ้าโปร่งค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีฝนได้เพียงเล็กน้อยที่หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวดนางรองละหานทรายประโคนชัยจังหวัดสุรินทร์ อำเภอพนมดงรักกาบเชิงจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองพื้นที่แคบๆได้แก่อำเภอศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารและโขงเจียม ภาคกลางเริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมในวันนี้บริเวณอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มตั้งแต่หนองหญ้าไซศรีประจันเดิมบางนางบวชอำเภอเมืองสุพรรณบุรีบางปลาม้าอู่ทองสองพี่น้องกาญจนบุรีอำเภอห้วยกระเจ้าพนมทวนบ่อพลอยอำเภอเมืองกาญจนบุรีท่าม่วงท่ามะกาและด่านมะขามเตี้ยจังหวัดราชบุรีมีฝนที่บ้านโป่งโพธารามอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดนครปฐมมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมคืออำเภอกำแพงแสนบางเลนดอนตูมและอำเภอเมืองนครปฐมส่วนตอนล่างมีเมฆครึ้มเช่นที่นครชัยศรีสามพรานพุทธมณฑล ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครมีเมฆฝนได้เล็กน้อยด้านฝั่งตะวันตกพระนครศรีอยุธยาจะมีเมฆเข้ามาปกคลุมอาจมีฝนปล่อยที่อำเภอเสนาบางบานผักไห่บางไทรลาดบัวหลวง ตอนบนของภาคกลางคือนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีฝนน้อยค่ะท้องฟ้าเริ่มโปร่ง จังหวัดสมุทรปราการคาดว่าช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้จะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่งเป็นฝนปรอยเช่นอำเภอบางบ่อ บริเวณภาคตะวันออกช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนตกในจังหวัดฉะเชิงเทราตอนล่างของฉะเชิงเทราได้แก่อำเภอบางปะกง อำเภอแปลงยาวสนามชัยเขตท่าตะเกียบจังหวัดสระแก้วมีฝนตกได้เล็กน้อยที่อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีมีฝนได้เล็กน้อยที่ศรีมหาโพธิ์กบินทร์บุรีส่วนจังหวัดชลบุรีมีฝนปกคลุมตั้งแต่พานทองพนัสนิคมเกาะจันทร์บ่อทองหนองใหญ่อำเภอเมืองศรีราชาบางละมุงสัตหีบฝนตกหนักมากในจังหวัดชลบุรีวันนี้ระยองมีเมฆเข้ามาปกคลุมตั้งแต่ปลวกแดงนิคมพัฒนาบ้านฉางบ้านค่ายอำเภอเมืองบ้านเพอำเภอแกลง อำเภอวังจันทร์เขาชะเมาจังหวัดจันทบุรีมีฝนที่อำเภอแก่งหางแมวนายายอามท่าใหม่แหลมสิงห์อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอเขาคิชกูฏส่วนจังหวัดตราดวันนี้มีฝนตกหนักที่เกาะกูดพื้นที่อื่นๆเป็นเมฆครึ้มเช่นอำเภอบ่อไร่ ภาคใต้มีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมกันเล็กน้อยใกล้กับแนวชายฝั่งในจังหวัดเพชรบุรีอำเภอเมืองอำเภอชะอำส่วนภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนได้เล็กน้อยที่จังหวัดสตูลค่ะบริเวณจังหวัดสตูลจะมีฝนที่ท่าแพควนกาหลงควนโดนอำเภอเมืองสตูลจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังสิเกาจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งสงบางขันจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอพระแสงเวียงสะอำเภอพนมเคียนซาจังหวัดพังงามีฝนเล็กน้อยที่อำเภอตะกั่วป่ากระปงทับปุดวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยในบริเวณประเทศไทยเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้และมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกเหนือแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงค่ำคืนมักจะมีฝนน้อยลงลมเริ่มมีการเปลี่ยนทิศค่ะ ติดตามฝนสะสมจากโมเดล ECMWF ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนปรอยเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองลำปางห้างฉัตรเกาะคาศพปราบเสริมงามอำเภอแม่พริกอำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอบ้านตากอำเภอเมืองตากวังเจ้า พบพระอุ้มผางเป็นฝนเล็กน้อยจังหวัดสุโขทัยสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมศรีสัชนาลัยศรีสำโรงศรีนครอำเภอเมืองสุโขทัยบ้านด่านลันหอยและคีรีมาศฝนบางเบา จังหวัดลำปางเริ่มตั้งแต่อำเภอเมือง อำเภอแม่พริก เกาะคา เสริมงาม สบปราบ จังหวัดแพร่ อำเภอเด่นชัย อำเภอวังชิ้น อำเภอลอง มีฝนเล็กน้อย จังหวัดน่าน เวียงสา นาน้อย นาหมื่น มีฝนเล็กน้อย ช่วงประมาณ 19 นาฬิกา ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา มีฝนได้เพียงเล็กน้อย เป็นฝนบางเบา เช่นที่อำเภอแม่ใจ อำเภอเมืองเชียงราย แม่ลาว แม่สวย ช่วงดึกปริมาณฝนจะตกบริเวณตอนล่างคือ 21 นาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอเมืองคลองลาน ปางศิลาทอง ไทรงาม ทรายทองวัฒนา บึงสามัคคี คลองขลุง ขานุวรลักษบุรี พิจิตร อำเภอเมือง สากเหล็ก วังทรายพูน ทับคล้อ บางมุนาค ดงเจริญ ส่วนฝั่งตะวันตกจะเป็นฝนบางเบา จังหวัดพิษณุโลก ช่วงค่ำวันนี้ประมาณ 20 นาฬิกาจะมีฝนที่อำเภอเมือง วังทอง เนินมะปราง พรหมพิราม ชาติตระการ วัดโบสถ์ จังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนปล่อยเกิดขึ้นที่ชนแดน วังโป่ง หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และศรีเทพ ฝนลดลงในจังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือฝนจะลดน้อยลงเพราะมีมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ 1012 ถึง 1014 พาดผ่านบริเวณภาคเหนือค่ะ วันที่ 3 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนเล็กน้อยกระจายตัวปกคลุมที่ภาคเหนือตอนล่าง เนื่องจากเป็นร่องมรสุมพาดผ่านอีกครั้ง พายุโซนร้อนแมตโมได้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ 3 จนถึงเช้าวันที่ 4 ตุลาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้ โมเดลของ ECMWF คาดการณ์ว่าปริมาณฝนจะลดลงในช่วงค่ำคืน มีฝนปล่อยเกิดขึ้นที่อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอสร้างคอม บ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อำเภอน้ำโสม บ้านผือกุดจับ จังหวัดอุดรธานี อำเภอเมืองหนองบัวลำพู สุวรรณคูหา อำเภอวานรนิวาส คำตากล้า บ้านม่วง เจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร มีฝนปล่อยช่วงประมาณ 1 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกา จังหวัดหนองคาย ศรีเชียงใหม่ โพตาก ท่าบ่อ สะไคร อำเภอเมืองหนองคาย รัตนวาปี เฝ้าไร่ และโพนพิสัย ฝนจะตกในช่วงเช้าในจังหวัดหนองคาย ส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอนายูง น้ำโสม บ้านผือ จะมีฝนเล็กน้อยในช่วงเช้าค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้ส่วนใหญ่จะมีฝนตอนบน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ช่วงเช้ามีฝนได้เพียงบางเบาในจังหวัดอุบลราชธานี ช่วงบ่ายของวันที่ 3 ตุลาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเหลือฝนได้เพียงเล็กน้อย ด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย ขอนแก่น ส่วนชัยภูมิอาจมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่น อำเภอบ้านเข้า อำเภอเมืองชัยภูมิ คอนสวรรค์ จตุรัส ส่วนจังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนได้บางแห่ง อำเภอบัวใหญ่ พิมาย อำเภอเมืองนครราชสีมา สีคิ้ว โชคชัย จะมีฝนได้เพียงเล็กน้อย วันที่ 3 ช่วงค่ำคืน 20 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา ฝนอาจตกหนักที่นครราชสีมา ชัยภูมิ และจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเฉพาะตอนล่างของบุรีรัมย์ นางรอง ประคำ ละหานทราย ภาคกลางค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนตกนครสวรรค์อำเภอแม่วงแม่เปิลชุมตาบงลาดยาวจะมีฝนตกหนักบางแห่งจังหวัดอุทัยธานีอำเภอลานสักทับทันสว่างอารมณ์หนองฉางบ้านไร่ห้วยคดจังหวัดชัยนาทอำเภอหันคาเนินขามวัดสิงห์หนองมะโมงจังหวัดสุพรรณบุรีด่านช้างหนองย่าไซอำเภออู่ทองอำเภอสองพี่น้องจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอหนองปรือห้วยกระเจ้าบ่อพลอยพนมทวนไซโยกฝนจะตกหนักในค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนที่อำเภอเมืองท่าม่วงท่ามะกาด่านมะขามเตี้ยเป็นฝนเล็กน้อยช่วงประมาณ 19 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาภาคกลางจะมีฝนเกิดขึ้นเข้าสู่ช่วงเช้า 1 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 3 ปริมาณฝนภาคกลางจะลดลงบ่ายของวันที่ 3 ฝนจะตกกระจายตัวภาคกลางตั้งแต่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนน้อยค่ะวันที่ 3 ตุลาคมภาคกลางยังมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำภาคตะวันออกช่วงค่ำวันนี้วันที่ 2 ตุลาคมปริมาณฝนค่อนข้างน้อยความชื้นลดลงช่วงเช้าจะมีฝนเกิดขึ้นที่พัทยาสัตหีบจังหวัดชลบุรี อำเภอบ้านฉางนิคมพัฒนาบ้านค่ายอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองช่วงเช้าอาจมีฝนเล็กน้อยที่ บริเวณใกล้กับแนวชายฝั่งของจังหวัดระยองค่ะส่วนจันทบุรีและจังหวัดตราดช่วงเช้าจะมีฝนได้เพียงบางเบาหรือแทบจะไม่ตกกันเลยค่ะมีเพียงเมฆครึ้มเข้าสู่ช่วงบ่ายจังหวัดระยองจันทบุรีตราดจะมีฝนตกหนัก ส่วนนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำด้านหน้าเทือกเขามีโอกาสเกิดฝนตกหนักจนถึงประมาณ 22 นาฬิกาค่ะ ภาคใต้ค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาจะมีฝนตกที่ทับสแกบางสะพานและบางสะพานน้อย จังหวัดชุมพรจะมีฝนได้เล็กน้อยที่ท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรทุ่งตะโกสวีหลังสวน 20 นาฬิกาภาคใต้จะมีฝนเล็กน้อยที่จังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังสิเกาย่านตาขาวปะเหรียญสตูลอำเภอเมืองสตูลควนโดนท่าแพควนกาหลงมะนัง 21 นาฬิกาฝนจะเริ่มลดน้อยลงสำหรับภาคใต้ค่ะเข้าสู่วันที่ 3 ตุลาคมตั้งแต่ช่วงประมาณ 13 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังส่วนพัทลุงจะเป็นฝนเล็กน้อยสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสมีฝนตกหนักบางแห่งในวันที่ 3 ตุลาคมค่ะพายุไต้ฝุ่นแมตโมกำลังเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนบนช่วงวันที่ 4-5 ตุลาคมและอาจเคลื่อนผ่านบริเวณเกาะไหหลำสำหรับพายุแมตโมทำให้ร่องมรสุมยังคงปกคลุมประเทศไทยตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ 3 ไปจนถึงประมาณวันที่ 8 ตุลาคมปริมาณฝนจะตกพีคที่สุดคือ 5-6 ตุลาคมค่ะหลังจากนั้นปริมาณฝนอาจลดน้อยลงตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมเป็นต้นไปร่องมรสุมมีกำลังอ่อนลง มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอากาศจะแห้งจมตัว ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะลดน้อยลง และอาจมีอากาศเย็นในช่วงเช้าๆได้ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยปลายฝนต้นหนาวค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ